ครับ
แป๊บนึง
ชื่ออะไรเรา ฮะ
แฟนชื่อจักริด
เราชื่อ
พิมพกา
อ่ะพี่ใหญ่ เดี๋ยวมาเจอพี่ใหญ่เขาเจอผู้รอดชีวิตแล้วก็จริงแล้วก็แต่เพิ่งเจอร่างปรากฏว่าร่างนี้จะเป็นของ
ครับ
เป็นแฟนของน้องคนนี้นะ
ใช่ครับ
ซึ่งมันทำงานอยู่ด้วยกันสองคนนะเดี๋ยวลองเล่าให้น้องเขาเล่าคุณมานั่งนี่อาจจะได้แต่ขออนุญาตน้องเลยนะ
ครับ
เฮ้ยว่าไง
โอ้มาแล้ว
โอ้โหมาเดี๋ยวเล่า
อันนี้คือหนึ่งในเก้าผู้รอดชีวิตครับ
เออ อ่ะ เอาเฮ้ยเดี๋ยวทำกันทำกันเดี๋ยวเดิน
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ไปด้วยกันเนี่ยทำกันเดี๋ยว
ไลฟ์สด
เอาทำกันเดี๋ยวให้สัมภาษณ์น้องก่อน อันนี้ขออนุญาตน้องแล้วนะจะได้เล่าว่าเหตุการณ์เกิดไงชื่ออะไรนะ
เก้าผู้รอดชีวิต
พิมพกา
ชื่ออะไรนะ
พิมพกา
พิมพ์กาอยู่จังหวัดอะไรนะ
นครพนม
เราหนุ่มทำงานอยู่ชั้นไหนนะ
ชั้นห้าค่ะ
ชั้นห้าทำอะไรจ๊ะ
ติดท่อประปา
ท่อสปริงเกอร์
ค่ะ
ท่อน้ำ แล้วก็ไหนเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อยดี
ตอนมันเกิดเหตุอ่ะช่วงบ่ายๆ
เอาพูดดังๆหน่อย
ใกล้ๆ
แฟนหนูอ่ะขึ้นไปเข้าห้องน้ำชั้นสี่
คือทำงานด้วยกันสองคนบริษัทเดียวกันเลย เออ
แล้วเพื่อนร่วมงานตอนนั้นนะมีสิบหกคน
สิบหกคน
รอดออกสิบสาม
บริษัทนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็รอดยังไงอ่ะ
เขาวิ่งลงมาไง
ทำอยู่ชั้นห้า
ค่ะ
วิ่งทางไหนจ๊ะเวลาลง
วิ่งลงบันไดหนีไฟ
ไปหนีไฟฝั่งขวาหรือฝั่งซ้าย
หนูก็ไม่ทราบอันนี้เขาพูดให้ฟัง
อ๋อ
แล้วแล้วหนูอ่ะลงมาชั้นหนึ่งช่วงบ่ายๆ
แล้วก็ เออ มีทั้งหมดสิบห้าคนเหรอ
ทั้งหมดสิบหกคน
สิบหกคนรวมหนูกับแฟนด้วย
ค่ะ
แล้วหนูลงมาก่อน
หนูลงมาก่อน
คือตอนนั้นลงมาเข้าห้องน้ำชั้นหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าแผ่นดินไหวก็อยู่ชั้นหนึ่งแล้ว
ค่ะ
แล้วก็วิ่งออกมา
ค่ะ
แล้วตอนวิ่งออกมาโดนอะไรไหม
โดนแผ่นด้านบนนั้นหล่นลงมาทับ
แผ่นกระจกครับ
แล้ว แผ่นปูนปูนที่จอดฮอหล่นลงมาก่อน
อ๋อ เหรอแผ่นใหญ่เลยดิ
ก็ใหญ่อยู่นะ
แล้วไงนะแล้วก็มีคนมาช่วยเหรอ
แล้วมีพม่ากับชาวไทยนี่แหละพม่าใส่ชุดสีฟ้าแล้วก็สีแดงคนเสื้อสีแดงหนูจำหน้าเขาไม่ได้ เขาวิ่งกลับมาช่วยหนูพยุงหนู
ยกยกแผ่นออก
ค่ะ
แล้วก็ลากออกไป
ลากหนูแล้วก็พยุงหนูวิ่งเลย
ก็เลยรอด
ค่ะ
แต่แฟน แฟนวิ่งเข้าน้ำชั้นบนเหรอหาไม่เจอ
ไม่เจอ
แต่ว่าเมื่อกี้เข้าใจเจอร่างใช่ไหมพี่ใหญ่
ใช่ครับ
น่าจะใช่ไหม
ใช่ครับยืนยันแล้วครับว่า
เมื่อกี้เมื่อกี้น้องเข้ามาเจอพี่ใหญ่ใช่ไหม
ครับ
น้องส่งรายชื่อตอนแรก
เข้ามาเจอ
น้องก็ส่งรายชื่อมาแล้วพี่ใหญ่ก็ช่วยดูให้
เขาเอารูปถ่ายแฟนไว้ให้
อ๋อ
แล้วก็โทรศัพท์ไว้ให้
เนี่ยครับ
พอดีร่างที่เจอ
เอาไม่เป็นไรเออ
ร่างที่เจอก็ตรงกับรูปพรรณที่เขาให้
เพิ่งเจอเลยเมื่อกี้ใช่ไหม
เพิ่งเจอเมื่อกี้ครับแล้วก็โทรศัพท์ด้วย
แล้วก็โทรศัพท์ Oppo Oppo
ครับ ครับ
โต้ครับ
ก็ก็อยากให้เขาดูเขายืนยันว่าใช่ครับ
เออเอา
เป๊ะมาก
ใช่นะนี่คุณพ่อคุณพ่อแฟนใช่ไหมเสียใจด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรเราก็ถือว่าอย่างน้อยเจอก็หมดทุกข์หมดโศกนะเออ
ร่างสมบูรณ์ครับ
ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวต้องนั่นนะต้องต้องต้องเอาพิสูจน์หลักฐานอีกทีนึงแต่เราให้
ครับ
ดี เอ็น เอ อะไรให้แล้วใช่ไหม
พี่ชาย
พี่ชายให้ ดี เอ็น เอ ไปแล้วเดี๋ยวต้องรอเขาตรวจเป็นทางการอีกทีนึงแต่เบื้องต้นก็มีลักษณะว่าอาจจะเป็นไปได้เนาะมีโทรศัพท์ตรง เออเสียใจด้วยนะเออแต่ก็ไม่เป็นไรก็ ลุยไปเฮ้ยทำงานอยู่ไหมตอนนี้
ไม่
บริษัทอะไรนะ
ทำเก้า พี เค
ชื่ออะไรนะ
เก้า พี เค
อ๋อ
เก้าปี
เก้า พี เค แต่ก็รอดรอดสิบสามเหรอเพื่อน
รอดสิบสาม
แล้วอีกสามคน
ไม่รอด
ยังหาหาเจอไหม
หาเจอหมดแล้ว
หาเจอหมดแล้วสามคนนี่รวมแฟนด้วย
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะอ่ะเดี๋ยวได้กลับบ้านที่อยู่เนี่ยวันมาเลย
ค่ะ
ไม่ได้กลับเลย
ไม่
ทำบริษัทนี้มากี่ปีแล้วนะ
หนูทำหนูมาฝึกงาน
เอามาฝึกงานเหรออ้าว
ทำงานฝึกงานได้สามสามเดือน
มาฝึกงานคือเรายังไม่ยังไม่ยังไม่ได้เป็นพนักงานเขาเพิ่งเรียนจบเหรอหรือไง
หนูเรียนจบแล้วหนูเพิ่งเข้ามา
อ๋อ
แต่แฟนทำงาน
แฟนทำมาก่อน
ได้หกเจ็ดเดือนแล้ว
เมื่อเมื่อวานมาจุดธูปเหรอวันไหนนะ
เออ
อ่าจุดมาประมาณสามวันแล้ว
วันที่พัก
สามวันใช่ไหม
ครับ ครับก็ภาวนาแผ่เมตตา
เออ แล้วพ่อมีลูกกี่คนเนี่ย สามคนเสียใจด้วยนะอันนี้คนโตเปล่าเนี่ย แล้วอยู่ที่นครพนมหมดเลยป่ะ อยู่อำเภออะไรครับ โอเคก็เดี๋ยวรอหลักฐานให้เรียบร้อยเดี๋ยวก็นะแต่ของเราเต็มร่างก็น่าจะรับได้ไม่ช้าเนาะ
เต็มครับแล้วก็อ่าการตรงทำนายก็คือหมวกหมวกที่ทำจากสีส้มพ่นสีแดงทุกอย่างตรงหมด
อ๋อหมวกตรงเสื้อผ้าตรง
ครับอ่าเสื้อกางเกงครับแล้วก็โทรศัพท์
โทรศัพท์ตรง ผมยาวหน่อยนึงตัวใหญ่ๆหน่อย
ครับ ใช่ครับเพราะว่าตอนแรกตอนแรกผมอ่ะก็พอที่ได้จากข้อมูลมาจากพี่ใหญ่ครับส่งมาผมเนี่ยก็บันทึกภาพไว้
โอเค
เสร็จแล้วพอเราเจอเนี่ยเราก็ถ่ายภาพ
เออ
อ่าแล้วก็แจ้งพี่ใหญ่ครับว่าโทรศัพท์ได้ตรงกับเคสของน้องครับก็เลยแจ้งเพื่อที่แจ้งพี่ใหญ่เพื่อที่จะแจ้งญาติครับ
โอเค ครับ ก็ดีนะเจอก็คือจะได้หมดห่วงไปนะอ่าอย่างน้อยก็จะได้พาเขากลับไปทำพิธีอะไรนะพ่อเป็นกำลังใจให้แล้วจะอยู่กรุงเทพต่อไหมเนี่ย ยังไม่รู้อ่ะไม่เป็นไร มีอะไรให้ช่วยบอกนะจ๊ะมีอะไรให้ช่วยขาดเหลืออะไรแล้วอยู่ที่นี่เหรอเนี่ย
ที่กทมครับ
อยู่ที่กทมพักนะพอได้ไหม
ที่พักที่กทม
แต่เดี๋ยวพอได้พบก็ไม่เป็นไรแล้วกลับบ้านไปพักผ่อนได้นะนะ นะพ่อเพิ่งมาถึงเหรอเนี่ย โอเคครับเป็นกำลังใจให้นะมีอะไรบอกขาดเหลืออะไรนะ โอเคอ่ะ ก็เสียใจด้วยแต่ก็อย่างน้อยก็ยังเจอ ก็จะได้เดินหน้าต่อไปชีวิต ขอบขอบคุณนะจ๊ะน้องนี่เป็นกำลังใจให้นะทุกคนแฟนคลับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแหละ นะเออก็ขอบคุณพี่ใหญ่นะทีมงาน
ครับ
ที่ช่วยพากลับบ้านให้ได้ถึงแม้มันยังเป็นเสียชีวิตก็อย่างน้อยก็ คนอยู่ก็จะสบายใจขึ้นนะ
พรุ่งนี้ครบเดือนแล้วนี่นะครับพรุ่งนี้ยี่สิบแปดครบหนึ่งเดือน
โอเค คนนี้ใครนะบินหรือ
ไทยครับ
ไทยเหรอดูไม่ออกเว้ย
ตอนแรกเลยวันแรกเลย
ฝาแฝดเหมือนกันเออผมก็ฝาแฝดไง มาเป็นกำลังใจให้แล้วคืนนี้นอนนี้ป่ะเนี่ย โอเคเดี๋ยวมีอะไรขาดเหลือบอก
ผมนอนนี้เพราะว่าเมื่อกี้อ่าผมแจ้งทางดีไวแล้วครับนะว่าอ่าเดี๋ยวทางคุณหมอมาหรือทางตำรวจมาครับจะให้แนะนำน้องว่าอันดับแรกต้องทำยังไงบ้างต้องเตรียมอะไรบ้าง
โอเคโอเคก็รีบแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลามากจะได้ไปอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็เราได้แจ้งดีไวแล้วว่าทางพี่ใหญ่เนี่ยได้ติดต่อญาติแล้วญาติมารับทราบเขาแล้ว
โอเค เสียใจด้วยนะพ่อขอบคุณนะครับไปเป็นกำลังใจให้นะโอเคจ้ะ
พ่อน้องผู้หญิง
อ่ะ พ่อพ่อน้องผู้ชายที่เสีย
พ่อพ่อพ่อแฟน พ่อแฟนน้อง
อ่ะชีวิตก้าวต่อไปครับพวกเรานะ คนที่อยู่คนที่เสียชีวิตก็ หมดเวรหมดกรรมคนที่อยู่ก็สู้ต่อไปนะเดี๋ยวเราช่วยกันดูแลไม่เป็นไรครับ อันนี้เพอพี่ใหญ่ก็เพิ่งเพิ่งร่างที่เจอเมื่อกี้เลย ที่เจอเมื่อกี้พี่ใหญ่เขามีข้อมูลอยู่เพอเออน้องเขามาติดต่อก็บอกว่าตรง แต่น้อยเนี่ยสาเหตุจะต้องหาก็เพื่อให้อย่างน้อยคนที่อยู่สบายใจนะ ว่าได้เจอได้นำกลับไปทำพิธีอะไรเงี้ยอืมก็ เออโอเคนะ เสียใจด้วย โอเค ไป เรียบร้อย จะได้ไปประชุมแล้วเดี๋ยวหกโมงประชุม พาพี่ใหญ่ไปละขอบคุณมาก ใช่ขอบคุณมากนะ ไหนมีอะไรจะเล่าให้ผู้ชมฟังไหม ไอ้คนชื่ออะไรนะบิน
วินครับ
บินมาบ้างไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมาครับ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาแล้ววันที่สามสิบเนี่ยเขาจะเอาโต๊ะจีนมาเลี้ยงดวงวิญญาณในนี้ด้วยนะเขาขออนุญาตไว้แล้ว
อ๋อ เอาเอาอะไรทำอะไรได้สบายใจก็ทำ
ครับ เพราะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ขอบคุณนะ ตกลงรักกันนะไม่ทะเลาะกันนะพวกเรา
ไม่ไม่
ช่วยกันนะรักกันนะ
ทะเลาะกันตรงไหน
<laughs> ไม่แต่เล่นไงช่วงแรกอาจจะสื่อสารกันผิดนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะเออไม่เป็นไร
อ่าใช่เพราะว่า
โอเคขอบคุณมาก
ครับ
แต่ดีโหช่วยกันมากเลยร่วมตันยูก็เข้มแข็งมาก
ครับ
ก็ข้อมูลต้องพี่ใหญ่ครับเพราะว่าพี่ใหญ่ให้เก็บข้อมูล
ใช่พี่ใหญ่ครูคุณครูใหญ่
เขาละเอียดพี่ใหญ่เขาละเอียด
ใช่ครับ พี่ใหญ่จะให้พวกผมเก็บข้อมูลว่ามี
ช่วยกันครับ
ครับ
อะไรบ้างที่เราสอบถามญาติได้นะครับอันดับแรกคือเรื่อง
ช่วยกันครับ
ใช่ใช่เออเออ
โทรศัพท์เพราะว่าถ้าข้างหลังเนี่ยเราจะเจอโทรศัพท์
เพราะก็ถือโทรศัพท์ไปด้วย
ใช่ครับแล้วก็กระเป๋าครับส่วนใหญ่คนงานหลายๆท่านจะจะคาดกระเป๋าที่ไม่เหมือนกันแล้วก็สิ่งของด้านในที่อยากจะสั่งสอนผมมาเนี่ยผมก็จะเก็บข้อมูลครับ
ชุด อ่า อ๋อ มีบัตร เมื่อกี้ก็เจอบัตรไหมเหรอ
ครับ
มีบัตรประชาชนมีอะไรเงี้ย
แต่แต่แต่พอในหน้าที่ตรงนั้นนะครับเราเราจะไม่มีสิทธิอำนาจในการค้นก็จะเป็นหน้าที่ของพี่ใหญ่ครับพิสูจน์หลักฐาน
อ๋อไม่ค้นดิก็ให้ตำรวจใช่ใช่
ไม่ดีเดียว
แล้วก็เจอแต่ส่วนใหญ่ก็จะแต่งตัวคล้ายๆกันนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
บริษัทนี้จะใส่เสื้อสีนี้
แต่แต่ที่ส่วนใหญ่ก็เรื่องกระเป๋าครับนายบางคนคอลเลคชันของตัวเองก็ก็เราก็จะได้ข้อมูลตรงนี้ครับแล้วก็เรื่องโทรศัพท์ของแต่ละคนที่ได้มาได้ได้โทรศัพท์เนี่ยเราก็ถือว่าข้อมูลหลายหลายหลายอันครับนาย
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ โอเค ครับ โอเค ขอบคุณมากเลยนะ นี่แหละเป็นเหตุผลที่เราต้องค้นก็
ครับ
ญาติที่อยู่เขาก็อยากจะได้กลับไป ทำพิธีอะไรให้เรียบร้อยนะให้มั่นใจไปไปประชุมโอเคไปแล้วครับขอบคุณมากนะ ขอบคุณมากเลยพี่ใหญ่
ครับ
โอเคไปแต่วันนี้ก็เศร้านะวันนี้เจอผู้ประสบภัยจริงๆ ก็ผู้น้องก็รอดชีวิตแต่ว่าแฟนเขาเสียชีวิตก็เพิ่งเจอเมื่อกี้เจอตรงตรงเนี้ย พี่ใหญ่เขาเจอแล้วก็รับรู้พันก็น่าจะเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ต้องรอให้พี่สุดท้ายเขา confirm อีกทีนะ
ครับ
ดี เอ็น เอ ซึ่ง ดี เอ็น เอ ขอบคุณนะครับน้อง ดี เอ็น เอ พี่ชายเขามาให้ไปแล้ว ก็ทำให้พิสูจน์ได้มั่นมั่นยำขึ้นโอเค